สัญลักษณ์ของฟุตบอลยุคใหม่ความเร็วจัดจ้าน ประสานสัญชาตญาณนักล่าประตู ยิ่งเกมใหญ่ ยิ่งกดดัน เขายิ่งเฉิดฉาย เขาคืออนาคตของฟุตบอลที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ คริยาน mbappe สวัสดีครับท่านผู้ดูครับ มาแล้วนะครับสำหรับเคริยาน mbappe นะ มากันในกิจใหม่กิจ TOTY ร่างนี้เลยนะครับผม OVR 117 อันนี้ตีบวกเม็ดส้มนะฮะเทน30 แล้วเรียบร้อย OVR อยู่ที่ 122 นะครับผมเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะ มาพร้อมกับฝีเท้า 193 การยิง 197 การส่งบอล 139 เลี้ยงบอล 185 ตั้งรับ 63 และสภาพร่างกาย 158 นั่นเองนะครับผม skill 2 นะครับของกองหน้านะ ก็คือ Advanced Forward นะครับ สามารถเล่นได้ 2 ตำแหน่งก็คือ ST และ LW หรือว่าปีกซ้ายนั่นเองนะครับ พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 5 ดาวอยู่แล้วนะครับสำหรับ mbappe นะครับผม มาดูที่คุณสมบัติกันบ้างครับ คุณสมบัตินะฮะให้มา 2 อย่างคือยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไกลนั่นเองนะครับ Work Rate อยู่ที่สูงต่ำนะฮะสำหรับตัวนี้นั่นก็คือ Team of the Year 2026 หรือว่า TOTY คิริยาน mbappe ครับผม แล้ววันนี้ครับผมจะมารีวิวคิริยาน mbappe ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหน้าคู่หรือว่าจะเอาไปยืนปีกซ้ายนะครับ จะมาลองให้ท่านผู้ดูได้ดูกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ Let's go เอาละครับเริ่มกันที่ตำแหน่งหน้าเป้าหรือว่าหน้าเดี่ยวนะครับ เราจะมาทดสอบเล่นในแผน 4-3-3 Holding แบบนี้นั่นเองนะครับ ลุยกันเลยฮะ เอาละครับมาดูกันว่านะครับในตำแหน่งของ ST หน้าเป้า หรือว่าหน้าเดี่ยวเนี่ยนะฮะเขาจะทำได้ดีไหมนะครับ คู่แข่งก็มี mbappe เหมือนกันนะฮะ ยังไงมาแล้วครับส่งมา ปึ๊บ mbappe นะฮะนี่ครับ mbappe work rate เป็นสูง สูงต่ำนะ จะไม่ค่อยลงนะครับนิดเดียว สวยและ mbappe ครับ เปิดลูกนี้ครับให้กับอองรี อองรีเลี้ยงจี้ขึ้นหน้าแล้ว ปั่นโค้งโอ้โห ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ย ยังครับยังหาไม่ได้ครับสไตรเกอร์ส่งมาที่ mbappe สวยครับลูกนี้ mbappe ขอลองเปิดดูบ้างเป็นยังไงครับ สวยลูกนี้วิเอรายิงโอ้โหยังไม่เข้าแล้วตอเรสครับโอ้โห ลูกนี้ถือได้ว่า mbappe มีส่วนร่วมกับเกมนะฮะ มาดูที่จังหวะนี้ครับ mbappe ได้บอลจากทางกาบขวาครับที่มุมธงแล้วเปิดมาที่วีเอร่ายิงตามน้ำชนคานไม่เข้าครับซ้ำลูกนี้โดยเฟอร์โดตอเรสนั่นเองนะครับ เอาละครับมาดูในนัดที่2นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับคิเลียน mbappe นะฮะสวยครับเรายังได้อยู่มีโอกาส เปิดขึ้นหน้ามาครับที่ mbappe ครับส่งมาให้กับนี่ฮะอองรี ลูกนี้ยังไงครับเรียบร้อยโอ้โห mbappe ฮะ ลงมาเชื่อมบอลนะครับเป็นเหมือน target man นะครับลงมานิดนึงอยู่นะครับยืนตำแหน่งตัวเองนะครับ นะลูกเมื่อกี้นะครับมาแล้วครับ1 assist ครับลูกนี้นี่ครับให้กับอองรี mbappe นะ การยืนตำแหน่งก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเปิดบอลดี นะครับเมื่อกี้นี้ได้เปรียบนะฮะมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับ mbappe ได้บอล มา เปิดมาครับ mbappe ครับเลี้ยงจี้เข้าหน้ามา โอ้โหยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะ ส่งมาที่อองรีแล้วดูลูกนี้ครับ mbappe มาแล้วครับลูกนี้ครับ mbappe เลี้ยงจี้ขึ้นหน้ามา ใช้ความแข็งแกร่งไหม ไม่ได้ครับ ปั่นมาเรียบร้อยครับ <coughs> นัดนี้ได้ไป1 assist นะครับสำหรับ แกทุยแกเรตเบลอะไรวะสำหรับคิริยาน mbappe เนี่ยเอาละครับมาดูกันในนัดนี้แล้วกันนะครับผม นัดสุดท้ายแล้ว mbappe ครับ มาแล้ว mbappe ครับ นี่ฮะ ความเร็วของเขานี่ครับ ยิงโอ้โหเกฮียังได้อยู่แล้วลูกนี้ครับสกัดมาติด mbappe ครับ สวยครับแล้วลูกนี้ตัดบอลได้ครับ ส่งมา แล้วครับให้กับอองรีกะจะขอท้าดวลมาร์เกฮีลูกนี้ เอ้าแล้วโอกาสของเราครับลูกนี้ครับเรียบร้อยครับสำหรับคีริยาน mbappe ครับ <laughs> นี่นะฮะต้องกอดอกไปหนึ่งทีโอ้โหลูกนี้ครับฉลับออกมาแล้วโล่งๆครับ คลียน mbappe ครับปั่นโค้งๆเข้าไปครับผมโอ้โห โอกาสเพียงนิดเดียวครับ และจบเกมครับ yes เอาเลยครับต่อไปนะครับเราจะมาในแผนหน้าคู่นั่นเองนะครับโดยจะใช้แผน 4-1-2-1-2 แนวโร่นะครับผมลุยนะ mbappe ยืนคู่กันกับเฟอร์นันโด ตอเรสหรือว่าอาจจะเปลี่ยนตัวเอาอาร์ไนลงมาคู่แทนก็ได้นะครับเอาละครับมาดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับทีมเรา mbappe ยืนคู่กันกับตอเรสนะฮะ signature ซีครับสวย โยฮันคราฟแล้วลูกนี้ครับตอเรสส่งให้ mbappe ยิงสิครับลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหคริยาน mbappe ครับ ลูกนี้โล่งๆครับหาพื้นที่นะฮะโอ้โหได้เปรียบมากๆครับแล้วมาบังทำไมครับเนี่ยโอ้โห นี่ฮะ mbappe ครับ มาครับมาแล้ว แล้วลูกนี้โอ้โหยังไงแล้ว ยังยิงกันไม่ได้ครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับ mbappe ส่งครับให้กับวิเอร่า ส่งเข้าในที่ mbappe แล้วตอกมาลูกนี้หักคืนยิงด้วยซ้ายโยฮันครับได้บอล โยฮันครับ 1-2 เอ้าได้ไหมลูกนี้แล้ว mbappe ยิงโอ้โหยังไม่ได้ครับ น่าเสียดายครับเอาละครับมาดูกันที่นัดนี้นะครับผมสำหรับการยืนหน้าคู่นะ หลังจากการเล่นนัดแรกไปแล้วฟอร์มดีนะฮะ สวยครับ mbappe ครับจะลองขอลองวิ่งแข่งกันกับโคแมนครับโคแมน มาลูกนี้ยังไง มาลูกนี้เอาแล้วหลบผ่านมาได้แล้วยิงโอ้โหกดไม่ติดครับ ได้ยังไงเนี่ยเอาแล้วครับนี่ฮะคู่แข่งก็มี mbappe เหมือนกันนะครับ นี่ครับทีมเราครับ 4-2 แนโร่ครับ mbappe ยืนคู่กับเฟโรตอเรสครับ เดี๋ยวนัดนี้นะถ้าไม่ลืมนะจะเอาครึ่งหลังเนี่ยจะให้อาร์ไนลงมาลองดูนะครับ ผมว่า mbappe เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะในร่างนี้นะ ค่อนข้างที่จะ ใช้ skill เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะ ไม่มี คุณสมบัติเหนือชั้นนะฮะก็เลย ใช้ได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ อาจจะ5ดาวก็จริงครับแต่ว่าไม่มีเหนือชั้นนี่มันก็เล่นท่า มันก็จะยากหน่อยนะครับเมื่อกี้เปิดเสียครับเขาเปิดคืนให้ ส่งมาที่นี่ครับ เบลส่งเข้าในมาแล้วลูกนี้ไปครับ mbappe ครับลูกนี้ นี่ฮะแล้วปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โห mbappe ครับ นี่ฮะ ทักษะ5ดาวครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะโดน buff ในการ อาจจะไม่ buff แหละนะฮะอาจจะเป็น ไม่มี คุณสมบัติเหนือชั้นนะอันนี้ผมคิดนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ ก็เลยไม่คล่องเท่าไหร่นะครับถ้ามีเหนือชั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะ ทำได้ดีได้เร็วกว่านี้นะครับการใช้ skill ไปอีกแล้วครับนี่ครับ mbappe ครับตอกลูกนี้ ต่อลูกนี้ขอปั่นเองครับไม่ได้ครับ
อยู่ตรงนั้นนะครับ
เปิดมาแล้ว mbappe อยู่ตรงนั้นแล้วโมงโอ้โหนะ
ลูกนี้ยอด
มงไม่ดีอยู่แล้วครับ mbappe ฮะ ไปครับลองดูครับ
ชนะคู่แข่งได้ครับแล้วก็ทำประตูเข้า
เดี๋ยวให้ mbappe ส่ง mbappe วิ่งครับ
แกเรตเบล มีเพื่อนรอช่วยครับ
โยฮันครับแล้วนี่ครับ นี่ครับอีลาซิโก้หนึ่งครั้งแล้วหลุดไปเลยครับ mbappe ครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งลูกครับ ลูกที่สองครับ
โอ้โหกลับมาดูจังหวะนี้
มาดูจังหวะนี้ครับนี่ฮะ mbappe ได้บอลแล้วอีลาติโก้ครับเรียบร้อยครับลูกนี้ หลุดเลยครับ เข้าไปยิงแบบปั่นโค้งๆนะ mbappe วิ่งครับลูกนี้ครับมาแล้วครับนี่ฮะ วิ่งได้สวยงามครับลูกนี้ครับ เปิดดิแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้โห mbappe ได้ assist ด้วยครับลูกนี้ครับ มาแล้วครับ นี่ฮะลูกนี้ครับ mbappe ครับเล่น skill แล้วหางนิดนึงครับรอจังหวะแล้วโยฮันครับครับ วิ่งเข้าไปชาร์จไว้ได้ครับแล้วเปลี่ยนตัวครับเฟอร์โรโตเรสครับ เอา R9 ของเราครับลงมาลองยืนคู่กันกับ
ซาก้า
mbappe ดูนะฮะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน mbappe โอ้โหเลี้ยงจี้ขึ้นหน้ามาลูกนี้ครับเห็นไหมฮะจังหวะการ เลี้ยงบอลนะครับการใช้ skill ของ mbappe เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ผิวนะฮะดูตัวของเมสซี่ นะค่อนข้างที่จะผิวมากกว่า นะเห็นไหมฮะ mbappe ตอกไม่ผ่านครับ จะให้ R9 วิ่งครับลูกนี้วิ่งมาแล้วได้หรือไม่ครับแล้วยิง R9 ก็คือยังคือ R9 ครับเห็นไหมฮะ ยิงแบบเฉียบคมนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับสำหรับ R9 ของเราครับเอาละครับถัดมานะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก็จะให้ mbappe เนี่ยลองยืนในตำแหน่งของ LW ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่ครับ3ประสานแดนหน้า mbappe R9 และเฟอร์โดตอเรสนะครับ ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับมาดูครับนี่ฮะ mbappe ยืนซ้ายครับ R9 ยืนตรงกลางแล้วก็เฟอร์โดเรสยืนขวาครับ เอาแล้วครับเราได้บอล หมุนหนึ่งที หมุนหนึ่งทีให้ mbappe วิ่งหน่อย mbappe วิ่งหน่อยช้าครับ
จอแบบนี้จะยิงหรือเปล่า
mbappe ยิงลูกนี้ครับโอ้โห ปั้นมากๆครับสำหรับ mbappe ครับ นี่ฮะโอ้โหวิเอร่าได้บอลมาจากสไตรเกอร์ลูกนี้ ส่งใกล้ๆให้กับ mbappe แล้วปาดด้วยสายครับแสกหน้าผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์เช็คเข้าไปครับ2-0ครับ เอาละครับมาลุยกันต่อครับในนัดนี้ครับ mbappe จะสามารถ สร้างผลงานได้อีกหรือไม่ครับโอ้โหคู่แข่งครับ หรือว่าทีมสุลต่านนะนี่ครับทีมเราครับ mbappe ฝั่งซ้ายนะ อานายและ ตอเรสนะครับลุยครับ
โรนาโด พาทริก วิเอรา
เอาละนี่ครับโอกาสของ mbappe ครับก็ยังมีครับ invert เข้าในนะไปยืนเป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะแล้ว เปิดลูกนี้ครับอีลาสติโก้ไปครับ 1-2 ครับแล้วลูกนี้เนสตาเสียเหลี่ยมเลยครับเรียบร้อยครับสำหรับ ตีเสมอ 1-1 ครับ mbappe เอาละครับมาดูกันในนัดสุดท้ายของเรานะ mbappe จะสามารถ ทำผลงานได้หรือไม่ครับในนัดนี้ครับ
ผ่านไปอาร์เซนอล
เกเรเบล
เลยครับ
เห็น mbappe วิ่งแล้วครับแล้วข้ามหัวมา ลองยิงดูลูกนี้ เกือบครับ แล้วอาไนแล้วอาไนแล้ว อาไนยิงครับโอ้โห 2-0 ครับจังหวะนี้ฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากตรงนี้ครับ
ไปแล้วครับ mbappe ครับจะได้โอกาส ในการวิ่งลูกนี้ครับ แล้ววิเอร่า
มีโอกาสทองแล้ว โอกาสยังอยู่
<laughs> ลูกนี้ครับ ได้เฉยโอ้โหว่าจะยิงก็ไม่ยิงครับ อารมณ์แล้วก็โดนเท้าของสไตรเกอร์เข้าไปนะลูกนี้ครับ <coughs> จบเกมครับอาร์เซนอลครับชนะครับ
วันนี้ถือว่าพวกเขาโชว์ฟอร์ม
เอาละครับมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าคีเรียน mbappe นะครับ STTOTY เนี่ยนะOVR 117 นะครับเป็นยังไงนะก็ค่อนข้างที่จะหนักตูดนิดนึงนะครับผมการตอกสับพุ่งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยที่จะเล่นได้ง่ายได้เร็วนะครับอาจจะเพราะว่าไม่มี คุณสมบัติหรือว่า skill เหนือชั้นนั่นเองนะครับแต่ที่ให้มาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก ของเกี่ยวกับ การหาพื้นที่หาตำแหน่งในการยืนนะครับเพราะว่าเล่นเป็น skill 2ของ mbappe เนี่ยนะเป็น Advanced Forward นะครับซึ่ง Advanced Forward เนี่ยก็จะเป็น กองหน้าสไตล์ หาช่องนะครับวิ่งออกข้างวิ่งเข้าใน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัว Advanced Forward เนี่ยนะครับคุมตำแหน่งขึ้นมาปฏิกิริยานะครับการทำประตูความเร็วในการวิ่งเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมานะก็ถือได้ว่า ทำได้ดีนะครับสำหรับ mbappe ยังไงก็ยังเป็นตัวที่อันตรายอยู่เหมือนเดิม นะครับสำหรับ mbappe ร่างนี้ครับ TOTY นะครับผมและถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กระผมเอิร์ธอืดอาดกันหน่อยนะครับตอนนี้ 3,140 Subscribe แล้วนะขอ ถึง 3,300 sub แล้วกันนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ ช่วยอนุเคราะห์ กด Subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ดูกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ